เปิด สิบ ละครเรตติ้งสูงสุดครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากพูดถึงละครโทรทัศน์แล้ว ใครหลายคนคงคิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ขาดไม่ได้เหมือนอาหารจานหลักที่ทุกมื้อต้องมี เพราะละครถือเป็นสิ่งที่ผ่อนคลายและสร้างความสนุกเติมอรรถรสในชีวิต และในการดูละครเลยก็ว่าได้ ซึ่งจะว่าไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีละครจำนวนมากที่สร้างประวัติศาสตร์เรตติ้งถล่มทลายมาแล้ว นัดต่อนัด วันนี้เราเลยขอพาไปดู สิบ อันดับละครทำเรตติ้งครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันดีกว่า อันดับแรกคือเสาห้า เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามองอย่างมาก เพราะนักแสดง ห้า คน ฝ่ายชายที่จะมาฟาดกันในการรีเมคปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีใครบ้าง สุดท้ายก็มีโอกาสได้เห็นกันเต็มๆตา บอกได้คำเดียว ทั้งๆที่ยังไม่ดูสปอตโปรโมท หล่อทุกองค์ประกอบ ละครเรื่องเสาห้า เวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเวอร์ชั่นที่จัดเต็มไปด้วยคิวบูหน้าจอที่ถูกจริต คนถือรีโมท และแฟนช่องเจ็ดอย่างมาก เพราะทุกคนที่รับเรื่องนี้ฝ่ายชายโด่งดังกันทุกคน และมีภาคต่อที่ชื่อว่าทับทิมสยามกับนักแสดงชุดเดิม เป็นอีกหนึ่งละครที่มีเรตติ้งสูงมากถึงเลขหลัก ยี่สิบ ขึ้นเลยล่ะ อันดับสองตามมาติดๆ สามีชั่วข้ามคืน ฟาดไป หกจุดเก้า อันดับที่สาม เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนอวสาน ยอมรับว่าสนุกจริง ดูไปยิ้มไปหัวเราะไป ขอบคุณทีมงานผู้จัดและนักแสดงทุกท่านที่ทำให้ผมและครอบครัวมีเสียงหัวเราะทุกวันจันทร์และอังคาร ถัดมาอันดับสี่ หุบพญาเสือ เรียกว่าช่องเจ็ด ครองสี่อันดับ ต่อมาอันดับที่ห้า ทายาทพันข้าวเหนียว เรียกว่าช่องวัน สามสิบเอ็ด จับคู่ซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งขวัญใจมหาชน ต่าย อรทัย และไผ่ พงศธรให้โคจรมาเจอกันอีกครั้ง ในละครสู้ชีวิตจากแดนอีสาน ทายาทพันข้าวเหนียว กับเรื่องราวชิงมรดก นำพริกพันล้าน ระหว่างพี่น้องสายเลือดพันข้าวเหนียว ซึ่งการกลับมาเจอกันครั้งนี้ จะยิ่งทวีคูณความจิ้นปนหวาน และความปังแบบยกกำลังสอง พร้อมเสริมทัพด้วยนักแสดงและนักร้องลูกชุกทุ่งชื่อดัง อันดับหก ยกให้นางส้มหล่น ช่องหลากสีอีกครั้ง และอันดับเจ็ด เป็นอะไรไปชมกันค่ะ เรียกว่าเรตติ้งวันเปิดตัวตอนแรกไม่ได้เพียงเป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นขวัญกำลังใจเท่านั้น แต่บ่งบอกว่าละครเรื่องนั้นๆเป็นที่ติดตามรอคอยของผู้ชมละครมากแค่ไหน สำหรับในไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า